สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มกันนะคะกับหนุ่มฤทธิ์เนี่ยช่วยมอบของรางวัลพิเศษให้กับผู้โชคดีนะคะทั้งสิบท่านด้วยนะคะอ่ะ
ครับ ได้ครับ ครับผม
ค่ะท่านแรกเลยนะคะคุณจันทิมาโพเมธาค่ะ เชิญด้านบนเลยนะคะ และท่านที่สองค่ะคุณชลันนาไมเพิ่มค่ะขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ นี่เห็นไหมผู้โชคดีเขาจะได้ถ่ายรูปแบบนี้แหละนะคะเออ
ค่ะ
เอาล่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ท่านที่สองค่ะเชิญเลยค่ะ คุณชลันนาชัยเพิ่มนะคะและท่านที่สามนะคะ นี่ใกล้ชิดแบบว่า กระทบไหล่ดาราแบบนี้เลยนะคะท่านที่สามค่ะคุณอารยาสมัครค้าค่ะ
เออนะคะอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ ค่ะ
ดิฉันต้องเป็นตากล้องด้วยนะคะ
วันนี้นะคะคุณจะต้องเป็นตากล้องนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะ
โอ้โห
โอ้ คุ้มคุ้มนะคะ
โอ้โห แฟนคลับกรี๊ดกันเลยนะคะอิจฉาจุงเบยอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ คุณปานชีวา ชาญวนิสุดค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนคุณแม่แน่ๆเลยนะคะคุณปานชีวาชาญวนิสุดนะคะ
อ่ะ
และท่านที่ห้าค่ะคุณปราณีชัชดานนท์ค่ะ โอ้ยดิฉันก็ต้องเป็นตากล้องอีกแล้วนะคะ
อ่า นะคะ ท่านต่อไปเลยแล้วกันนะคะท่านที่หกค่ะคุณชนวัฒน์อินสมค่ะ นะคะ มาเลยค่ะคุณ ท่านต่อไปต่อไปค่ะท่านต่อไปเต็มตัวเลยนะคะคุณสิริรัตน์อุ่นสวนค่ะ มาเลยค่ะคุณสิริรัตน์อ๋อมีของมาฝากด้วยนะคะ
มาเลยค่ะ
ท่านต่อไปเลยนะคะคุณอรพินปลื้มสุดค่ะ เดี๋ยว standby ด้านนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปรวมด้วยค่ะ ท่านต่อไปค่ะคุณศรียุดามานุจำค่ะ โอ้
โอ้
ยโอ้ย
แนบชิดขนาดนี้
และท่านสุดท้ายนะคะคุณสุภัตตาคุณลาดขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีทั้งสิบท่านหน่อยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะนี่คือผู้โชคดีที่เราจับรางวัลพิเศษขึ้นมาในวันนี้นะคะได้รับกล่อง
ค่ะ
จี เอ็ม แซด นะคะไปทั้งหมดสิบรางวัลอ่ะและถ่ายรูปรวมด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ถ่ายรูปรวมอีกหนึ่งช็อตค่ะ
อ่ายิ้มยิ้มให้สวยให้หล่อที่สุดในชีวิตเลยนะคะมองกล้องนะคะ ด้านล่างนี่กรี๊ดคือ อิจฉาใช่ไหมคะ
อยากขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะเออโอ้ย
อิจฉา เออ
โอ้ยดูสาวเสื้อชมพูสินะคะกระทบไหล่ดาราเลยวันนี้ได้กระทบของจริงเลย
ค่ะ อยากจะกระทบบ้างได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะนะคะ
ด้านล่างอยากจะขึ้นมาหรือเปล่า อ่า
เดี๋ยวเตรียมตัวไว้เพราะเดี๋ยวเรามีเกมให้ร่วมเล่นนะคะเตรียมตัวไว้เลยอ่ะขอบคุณค่ะ
เตรียมตัวไว้ให้ดีๆค่ะยินดีด้วยนะคะ คุณค่ะ
ขอบคุณผู้โชคดีด้วยนะคะทั้งสิบท่านเลยนะคะ
ค่ะ เอาล่ะตอนนี้จะเป็นโอกาสของแฟนคลับบ้างแล้วล่ะนะคะ
อ่ะ ใช่ เห็นนะคะบอกว่าหนุ่มริทกับหนุ่มกันมีเกมให้ร่วมเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราแจกข้อมูลไปแล้ว
ค่ะ
เราเตรียมคำถามมาเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องครับ
คำถามทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ
เออ
เออ
ดูโพยค่ะดูโพยนะคะดูโพยคำถามอ่ะ
คำถามแรก
ให้กันให้กันคำถามแรกเลยฮะ
โอเค
อ่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ชื่องานนี้ มีชื่อว่าอะไร ตอบให้ถูกต้องทั้งชื่อไทยและชื่อภาษาอังกฤษครับ
ชื่องานนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ค่ะ
อ่า
ครับชื่องานนี้ชื่อว่าอะไร
ด้านนี้นะคะจะให้แฟนคลับของคุณกันเป็นผู้ตอบ
ค่ะ
นะคะเพื่อเป็นการเรียกว่ายุติธรรมไม่ลำเอียงเอียงจะเลือกเองนะคะ
อ่า ค่ะ
ครับผม
อ่ะใครตอบข้อนี้ได้ ใครตอบข้อนี้ได้ ให้เอามือปิดปากค่ะ โอ้ยเร็วที่สุดคุณพี่คนนู้นค่ะที่ถือของเยอะๆนั่งอยู่ตรงนู้นเอ
อ่า
อนะคะ
อ่ะมาเลยค่ะมาเล
เร็วที่สุดเลยนะคะ
ยอ่าขึ้นมา
ครับ
เชิญค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะ
ตอบด้านบนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะมาโอ้ย
ครับผม
เชิญครับ
นี่นี่นี่
นี่
เขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกันแล้วนะคะ
นะคะ เขานะคะเป็นแฟนคลับตัวจริงของกันด้วยอ่ะตอบว่า ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
สินค้าอุตสาหกรรม
อ่า
ภาค และภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Industrial Fair
เอ
อ่า
อ
โคราช
ค่ะปีอะไรคะ
อ่า
สองศูนย์หนึ่งสาม
อ่า
ถูกต้อ
นะคะถูกต้องค่
ง
ครับผมยินดีด้วยครับคุณได้กระดาษ
ะ
ยินดีด้วย
ใบนี้ไปครองครับไม่ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่นะคะ
และผู้โชคดีค่ะจะได้รับรางวัลเป็นกล่อง จี เอ็ม แซด นะคะและก็พร้อมกับซี
โอ้โห นี่คือ
ดี เซ็ตเลยแบบนี้
ขึ้นมาอ่านนี่ได้สองหมื่นเลยเหรอ
ใช่แล้วนะคะมูลค่าสองหมื่น
ยินดีด้วยครับผม
บาทด้วยนะคะเอ๊ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เย้ อุ้ยทั้งหมดนี้บอกว่ามูลค่ารวมเนี่ยมากกว่า สองหมื่นบาทนะ
นะครับ ยินดีด้วย
อ่ะ
คะ
ครับยินดีด้วยครับ
นะคะ
อ่ะอีกหนึ่งคำถามจากหนุ่มฤทธิ์
เดี๋ยว อีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวให้หนุ่มฤทธิ์ถามบ้างนะคะ
อ่าริทอ่านบ้าง
รอบรอบหน้ารีบตอบเองได้ไหมครับ
เพราะวันนี้อยากได้สองหมื่นใช่ไหมคะ
อยากจะได้เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาไปดูตัวเอง
รางวัลของรางวัลแพงมากเลย
อ่ะ
อ่ะ
แฟนคลับ
ถามว่า
ฟังดีๆนะคะ
อาหารขึ้นชื่อของโคราชมีอะไรบ้าง
อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดิฉันเลือกเองเพื่อความยุติธรรมแฟนคลับคะเอามือลงค่ะ
เอาละ
ใครจะตอบให้คุณนัทจับติ่งหูค่ะ โอ้โห สาวสวยคนนี้เร็วมากเลย
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่า เอาขึ้นมาเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ให้ข้อมูลไปแล้ว
ให้ข้อมูลไปแล้วให้ตอบมาตอบได้กี่อย่างครับ
สองอย่าง
สองอย่าง
ให้ตอบมาอย่างน้อยสองอย่างครับ
ค่ะ
อ่า
ฮะ
โอ้
อ่ะสองอย่างนั้นมีอะไรบ้างคะ
ครัวมีครับ
อะไรนะคะ
ครัวมีเอ้า
ครัวมีครัวมี
ครัว
ครัว
ครัวมี
มีกับ อันนี้ผิดนะ
อันนี้ยาวๆยัง
อ่ะ
อ๋อ
เขาเขิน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 
หัวร้อยเฉยอ๋อครับครัวมีกับ
ส้มตำค่ะ
ครัวมีกับส้มตำถูกไหม
ครัวมีกับส้มตำ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ครับ
รับไปเลยนะคะอีกหนึ่งรางวัลค่ะนะคะ
ด้วยครับผม โอ
ได้
โอ้
้
แน่นอน โอ้โห
อยากได้ใช้เวลาด้านล่างน่ะโอ้ยกรี๊ดใหญ่เลย
เอ อนะคะค่ะ
ได้รับ gift set ไปอันนี้ลิศขอบคุณครับ
ด้วยครับ ให้ ให้เขาดิ
ไม่ใช่
ไม่ได้ต้องให้เขาครบเลยนะ
ให้เขาให้เขา
ยินดีด้วยครับยินดี
คะ
ยินดีด้วย
ด้วยครับ
อ่าโอเค
ครับผม
ครับ
ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
โอ้ อ่ะ
จะได้ไปดูหนุ่มฤทธิ์
อ่ะ
คำถามต่อไปนะคะเป็น
กับหนุ่มกันที่บ้านคำถาม
คำถาม
คำถามคุณ
ต่อไปเป็นของคุณ
ต่อไป
กันค่ะ
กันค่ะ
โอ้โหนี่ง่ายมาก
อืม
ง่ายมากจริงๆนะครับถามว่าในงานนี้มีสี่ชอชออะไรบ้าง
อ่า
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะด้านนี้จะเป็นแฟนคลับของคุณกันนะคะเพื่อความยุติธรรมค่ะดิฉันจะเลือกเองนะคะ
เดี๋ยว
ครับ
ฟังกติกาให้ดีๆค่ะทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะใครจะตอบข้อนี้ให้หัวเราะเสียงดังๆค่ะ
โอ้โหดังหมดเลย
เดี๋ยวนะคะ
ดังหมดเลย
ดิฉันเห็นหัวเราะเสียงดังแล้วก็อ้าปากกว้างที่สุด
ครับผม
อ่ะ
เห็นอยู่คนหนึ่งค่ะคุณพี่ท่านนี้เสื้อลาย
คนไหนคะ
เออคุณพี่นั่นแหละค่ะ
เอาเสื้อลายด้านหน้า นะคะเอามาเลยค่ะ
คือไม่ใช่ตัดสินแค่หัวเราะอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องอะไรนะครับ
smell
คุณพี่เขาบอกว่า
ต้องมี acting
อ้าปากกว้าง
ครับผม
เออ acting กว้างๆ
มากนะคะ
สวัสดีครับ
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงว่า
อ่ะ
ด้านข้างได้กลิ่นด้วยไหมคะถ้าได้กลิ่นด้วยแสดงว่าถูกต้องชัดเจน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะฮะ เอออันนี้คือจะจะจะประกาศชัยชนะครับนักมวยหรืออะไรฮะ ฮะ
อ่ะค่ะ
เอาละ
ครับ
ตอบว่ามีสี่ช่อ
สี่ชอมี
ช็อปชิมแชร์ชมค่ะ
ช็อปชิมแชร์
อ่ะ
แต่
ถ้าไม่เรียงไม่ได้
ชมถูกไหมฮะ
เอาไป
ต้องเรียง
ถูกไหม
เอาไป
ต้องต้องเรียง
ต้อง
ต้อง
นิดนึง
เรียงต้องเรียงต้อง
เรียงต้องเรียงลำดับ
ต้องเรียงต้องเรียงนิด
อ่าต้องเรียงลำดับ
เรียงต้อง
นึง
ด้วย
เรียงกันต้องเรียงกัน
เอาแล้ว
อ่า
ต้องเรียง
ใบ
ต้องเรียงลำดับ
กัน
ใบให้ใบ
ต้องเรียงลำดับ
ต้องเรียงลำดับนะคะ
ให้ ใบให้คำแรกคำแรก
อ่ะ
แชร์
ครับตอบว่า
เออ
เอาไหมค่ะ
ตอบว่า
แชร์ช็อปชิมชม
แชร์ช็อปชิมชม
เอ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
อถูกต้อ
นะครับผม
เย้
ง
ตอบไม่ถูกเราก็เอาให้ถูก
รับไปเลยอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ
นะครับยินดีด้วยครับผม
เพราะฉะนั้น ครับ
ยินดีด้วยนะคะได้รับไปเลย gift set นะคะมูลค่า สองหมื่น แล้วก็รวมถึงกล่อง จี เอ็ม แซด ด้วยอ่
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบ
า
ครับผมครับ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
นะคะ อ่ะ
มาคำถามสุดท้าย
อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย
สุดท้าย
แฟนคลับริชา เตรียมตัวฟังดีๆค่ะ
คำถามนี้กันเป็นคนพูดเลย
ถูกต้องเหมือนยิงเข้าตัวอะไรเงี้ย
จริงๆถามว่า ไม่มี sound effect หรอ
ว่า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 
ผ้าไหมที่ขึ้นชื่อในโค ราช
อ่า
คือผ้าไหมที่ไหน
อ่า
เอาละครับ
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะคะ
เอาละ
ใครจะตอบให้คุณนั้นเรียกชื่อลิศดังๆค่ะ
โอ้
โอ้โหดูดิน่ารักมากเลยอ่า
คนไหนคนไหน
คนนี้คนนี้เขา
นี่นี่นี่
เขาไม่เรียกอย่างเดียวนะเขามีท่าด้วย
คุณพี่คนนี้ เขาอย่างนี้ด้วย
เรียก
ครับ
เล็ก
ชัดเจนมาก
อ่ะนะคะ
อีกนิดเดียวจะพุ่งม้วนมาแล้วครับครับ
ชัดเจนมากๆ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บ
นะคะและคำตอบค่ะตอบว่า
ผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของโคราชคือผ้าไหมที่ไหนครับ
ผ้าไหมปักธงชัยค่ะ
เย้
เย้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ก็ครับ
เก่งมากๆ
รับของรางวัลไปเลย
รับไปเลยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
นะคะและนี่ก็เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลกล่อง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม แซด และก็พร้อมกับเซ็ต ซี ดี ดี วี ดี ด้วยนะคะศิลปินเดอะสตาร์แกรมมี่
ค่ะ
ครับผมครับ
มูลค่า สองหมื่นบาทนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกหนึ่งช็อตค่ะเรียนเชิญขึ้นมาเลยผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดค่ะ
ครับ
นะคะโอ้โห น่าอิจฉาจังเลยอ่ะคุณ
อิจฉาอยากจะได้
ได้ตั้งสองหมื่นนะคะ
คุ้มมากๆเออนะคะ
แถมยังได้กล่อง จี เอ็ม แซดด้วยโอ้โชคดีมากๆเลยนะ
ชื่นชอบศิลปินคนไหนนะคะกลับไปดูที่บ้านได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าเดอะสตาร์นะคะแล้วก็รวมถึงศิลปินจากแกรมมี่ด้วย
ค่ะ
กล้องนี้นะคะ
นะคะ นะคะกล้องด้านหน้าเลยค่ะอ่า
หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งช็อตค่ะ
สวยที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
อ่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับผู้โชคดีด้วยนะคะทั้งหมดเลยขอบคุณค่ะโอ้
แล้วก็ ค่ะ
พูดเลยว่าวันนี้สวยและรวยมาก
โห
เอ
ครับแต่ละคนนะฮะ
เออแต่ละคนโชคดีมากๆเลยนะ
อโชคดีมากๆนะคะ
โชคดีมาก
คะเออ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้คุณฤทธิ์กับคุณการนะคะฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ๆครับ
เชิญเลยกัน
ครับผมวันนี้ก็ฝากผลงานนะครับผมกับซิงเกิลใหม่อยู่เพื่อรักครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องเจ้าพายุนะฮะ on air ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสิบทางช่องห้าครับผมแล้วก็ละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับผม on air ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องเก้าฝากติดตามด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะอหนุ่มฤทธิ์บ้างค่ะ
สำหรับของฤทธิ์นะครับก็ตอนนี้ผลงานเยอะล้นมือไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห เพียบเลย
ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผลงานอะไรฮะรอติดตามชมครับ
ค่ะ
อ่า
อ่า
นะคะ
ปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะ
กำลังใจเสียงอีกสักนิดนึงให้หน่อยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับ
เจอกัน
นะ
เจอ
ผม
คะ
กันครับบ๊ายบาย
แต่เดี๋ยวกันกับฤทธิ์ยังไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ